สวัสดีวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เมษายนวันนี้มาต่อนกอีกเช่นเคยครับวันนี้พาเจ้าทองแดงมานะครับ เข้ามาหมายใหม่นะครับ หมายซอยเล็กๆครับ ได้ยินเสียงนกขันก็ ขึ้นไม้แรกเลยครับ นกมาร่วมแล้วครับ เจ้าทองแดงขันขึ้นสามคำนะครับ พุ่งมาเลย ตัวหนึ่งอยู่นู่นนะครับ ตัวมาเฝ้านี่ไม่รู้ตัวไหนนะครับ เข้ามาไม่คู น่าจะเป็นตัวเมียมาก่อนนะครับ ตัวผู้อยู่นู่นนะครับ รอตัวผู้มาก่อนนะ มาแล้วครับเจ้าเสียงใหญ่มาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้เสียงเบ้อเร่อเลยครับ แต้มแรกนะครับ ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับเจ้าทองแดงจัดนกเสียงใหญ่ให้ได้เลี้ยงแล้วครับตัวนี้เสียงเจ้า เสียงเท่าเจ้าทองแดงเลยนะครับตัวนี้ อ่าแล้ว เอานกลงมาเก็บครับ เดี๋ยวขึ้นอีกรอบครับมีนกเยอะในซอยนี้มาแล้วครับแต้มแรกเจ้าทองแดง เดี๋ยวผมขอขึ้นอีกครับนกกำลังเยอะเลยช่วงนี้ ในซอยนี้ เดี๋ยวจะขึ้นที่เดิมนี่แหละครับเสานี้แหละครับ ขึ้นเจ้าทองแดงอีกไม้หนึ่งครับ ถ่ายไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้เขาเล่นน้ำสงกรานต์กัน เปิดเพลงเสียงดัง ก็เอาเจ้าทองแดงมาลากหน่อยครับหลังจากผัดขน ใหญ่เลย ก็พอเล่นได้ครับ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับเจ้าทองแดง ก็ลุ้นอีกสักหมายสองหมายครับถ้าไม่ ยังไงก็คงต้องกลับบ้านแล้วครับเก้าโมงกว่าแล้ว ลมแรงด้วยครับ อากาศก็ร้อน จะไปหมายเด็ดๆก็มีแต่คนเล่นน้ำครับ ครับก็เอานกลงแล้วครับอากาศร้อน ครับลมก็แรง เก้าโมงครึ่งนี่โอ้โหร้อน จัดเลยครับ วันนี้เจ้าทองแดงก็นะครับ จัด นกเฉลยเสียง กลางไปใหญ่แล้วครับตัวนี้ พอได้เลี้ยงได้ชำไว้สักหนึ่งตัวครับ ต้องนู่นนะครับรอให้ อากาศดีๆครับให้ฝนลงอีกสักหน่อยหนึ่ง ช่วงเดือนพฤษภานู่นแหละครับ นกป่าถึงจะได้คึก นกต่อก็ผัดขนนะครับทยอยผัดขนกัน ขึ้นก็ เริ่มจะเต็มกันทุกตัวแล้วครับเจ้าทองแดงก็ผัดเป็นเดือนนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอาเจ้าหลิวมาก็ เอาเจ้าทองแดงออกมา ไล่มาลากหน่อยครับ หรือเวทีไปนานเดี๋ยวลืมนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ พรุ่งนี้ว่าจะออกต่ออีกสักหมายหนึ่งนะครับ จะเอาตัวไหนออกมาก็ ฝากติดตามรับชมนะครับ พอได้เล่นได้ลุ้นกันครับช่วงนี้อากาศร้อนก็ นะครับเล่นน้ำสงกรานต์กันครับผมก็มาต่อนกครับกลับไปก็คงจะไปทำงานที่บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ กลับบ้านแล้วครับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้เช้าครับว่าจะออก สักไม้สองไม้ก็พักผ่อนนะครับ หยุดงานแค่สามวันนะครับ หยุดไม่เยอะ ไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดเลย สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่ไทย